เบิดเลยลูก
มื้อเช้าบ่ค่ะ
วังนึงหันนั่นรถคันนั้นเอาเบิด
เขาเจ้าเหมาบ่ล่ะ
แม่นรถคันนี้
ปาดหิวถุงหิวถุงเลย
แม่นค่ะ
ยังได้ขี่กระบอง
ยังจะขี่กระบองไล่สดขี่กระบอง
สวัสดีสบายดีพี่น้องครับ บรรยากาศเบื้องเอายังอยู่ไสบุนี่ อยู่ไสอะไรบุนี่
ตลาดไง
แม่ค้าแม่ค้า ไปไสอะไรพวกงามๆบางหันนี่
นี่แหละค่ะ
ยางขี้นก
พี่การดเฮาอยู่ไสก็
บอกเพิ่นในลูกบอกเพิ่นใน
ตลาดโนนยางค่ะ
ตลาดโนนยางอำเภอหยังเขื่องใน อุบลราชธานี
แม่นค่ะ
เขาจะว่าจุดนี้พิกัดนี่เฮ็ดถือโกโมในอุบลแม่นอยู่อะ ถือโกโม
แม่
แม่ค้าก็งาม ใจบอกแล้วสิให้กินเฮ็ดฟรี <laughs> ว้าดโพดโพ
ไข่เป็ดก็มี
มันสิบ่มวนของเพิ่นบ่พวกตาบออกแล้วบ่
แม่นค่ะ
อันนี้จานเท่าไหร่
อันผู้คนถ่ายคลิปมันเพิ่นซื้อมาจากไหนติดตามเพจเพิ่นอยู่
ต้นกล้า Withi banna ครับ
แม่น
เบื้องอยู่วะโอ้ย มันสิได้ยกถุงบ่เนาะคันแนวนี่เนาะโอ้ยเนาะ
อันนี้ขายเท่าไหร่
อันนี้จานเท่าไหร่
แม่
เอา60 บาท
60บ่นี่เธออยากกินเห็ดปวกเหรอเอาอันนี้อันนึง
ตำไง
โอ้ยได้แนวมากกันเลยบ่เนี่ย ละโงกคืองามแท้อะ
น้องโง่กินแล้วอ่ะ
เหมือนนั้นเขาไปซื้อมาเต็มหม้อเลยไม่ไปกินน้ำเลยเห็ดละโงก
อันนี้ก็เสียเอาไปจีตับ
เห็ดตะไคร้อันนี้ถุงเท่าไหร่ตะไคร้
250
250ดอกน้อยบ่
แกงกระเทียม
อันบันย่างขี้นกนี่อยู่ไส อันเดียวกันบ่
แม่นค่ะ นี่แหละค่ะ
นี่วะ
อีกไปน้อยนึงก็เป็นบรรยายขี้นกแล้วค่ะเลยสะพานไป
ครับ ห้านแรกเด้นี่ปกติก็สิพุละห้านแรกแต่ว่า
เพิ่นเบิดราคาเพิ่นถูก
เบิดแล้วเมาแล้วว่าซั่นโอ้ว่าไปได้ดีใจขนาดเลยเมา ผมถือแล้ววันที่หนึ่งผมสิมาเมานะมื้อนี้
ไปเด้อค่ะ
ซื้อไปแล้วใบหนึ่งสองใบ
มักว่าโคตรต้มนะจ้าแตงจ้าถุงละเจ้าจ้า
อันนี้ถุงเท่าไหร่
เจ้าบาทจ้า
เอาข้าวโพดต้มมาหนึ่งครับ
ตักบัวทั่วปิ่นต้มละเจ้าบาทเด้อจ้าปลูกเองจ้า
หิวเข่าวนั่นล่ะมาไกลหลาย มาแต่เขมราชพุ่นเด้อนี่
เพื่อต้มเอาพ่อค่ะเพื่อต้มกับเจ้าตักง่ายๆง่ายๆจ้าหัก
บรรยากาศตลาดบ้านย่างขี้นกเพิ่นเอิ้นครับบ้านย่างขี้นกอำเภอเขื่องใน แม่นบ่ ปาด
ต้มนะจ้า
เป็นแต่อ่อนซอนครับ
เจ้าบาทเจ้าบาทจ้าฟักบัวเด้อจ้างาม
เนี่ยมาทางนี้ก็สิเห็น ไอ้เสียแดงๆก็จมผู้เดียวจะมันจมยัง ยัง ป้าดนี่นะครับผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็มาซื้อเห็ดมาซื้ออาหารป่าครับ ผมว่าเขาเจาไปหาอย่างได้ดอกจุ่มๆจีๆนี่เนาะเห็ดตะไคร้เนาะ แบบนี้เขาจะเอาไปแกงครับ
เนี่ยนี่แบบแกง ตัดขาให้แบบ
เท่าไหร่200
150
ฮะ
150
150 150เขาเจ้าว่า ตลาดบ้านยางขี้นกนี่แม่ค้าขายเห็ดบ่แพงนะครับ บ่แพงบ่แพงเพิ่นเอามาขายอยู่พุ่นทางหลังพุ่น อุ้ยกำลังมาโอ้ทางหลังเต็มกระตากันบุงอยู่นะ ปวดโพครับ มาฮอดก็สิแบบนี้แหละพุ่นใส่กระตามากก็สิมันแยกเป็น เพิ่นก็สิมาแยกออกครับเห็ดกอ เธอ อลังการเห็ดละโงกครับฤดูกาลนี้สิมีเห็ดละโงกเห็ดตะไคร้ แล้วก็ อย่าวางแฮงของเพิ่นเด้อสิได้เหมา เพิ่นว่าเพิ่นเอานี่วางไว้นี่ย้อนว่าอันลูกค้ายกขึ้นแล้วก็วางอื้อลงมันยังบ่มนแม่นบ่แม่ แม่นเห็นบ่ หูได้เฮา
อันนี้เอาว่า100เอา90 บาทก็ได้ลูก
เห็ดหยังแม่ เห็ดกอบ่ เห็ดกอตอนนี้มีเห็ดหยังนี่เห็ดกอเห็ดละโงกเห็ดเผิ่ง เห็ดไข่
ปวก
ปวกเห็ดปวกก็มี สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับคุณละ ทั้งคุณสุดเลงเลยสุดลาดฟาดครับยาวไปหอดพุ่นเด้ตลาดเฮ็ดเพิ่น ปาดมาเป็นรถตู้แม่ค้ายิ้มแล้ว เบิ่งละโงกเล่าผลละโงกขาวมันคือดอกใหญ่แท้นี่แม่
นี่ดิ
อุ้ย
เดือดบอก
ดอกงามๆใหญ่ๆ
อันจะทายโดนได้เด้อครับร้านนี้เพราะว่าผู้บ่าวเก่าเพิ่นหลาย
ฮะ
ผู้บ่าวเก่าเล่าหลายหามันเพิ่นเห็น
สร้างว่าเสียเนาะบัดนี้ บ่ได้ไปน้ำสีกากอบตัวล่ะ
บ่หากินน้ำบ่หากินน้ำสีเหลือง
อุ้ย บ่นี่เด้นี่สีเหลืองๆนี่
ว่าหากินน้ำแค่รถ
เว้าเล่นเด้อพี่น้องเด้อ
หากินน้ำสีเหลือง
ติโท
ละลูก
ถุงเท่าใดนะครับเพิ่นวางไว้งามๆนี่
ไอ้150ครับ
ไม่กินกับสี
นี่บ่
เนี่ยครับ
เหลือง
150คืออย่างผมมาล่ะตลาดนี้เพิ่นขายถูกครับ
ให้100ครับ
พ่อค้าก็รอ รอขึ้นรอเนาะ
เลาะครับเลาะ
อุ้ยบ่ได้เลยครับ เพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็จะมาซื้อครับแวะมาซื้อเรื่อยๆเลยครับ แวะตลอดเลย
นี่ครับบ่เผ็ดบ่เงิน
บ่เป็นบ่เงินซิมบ่
แถมเงินให้พร้อม
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
5 บาทครับ3ถุง50อันบ่ย่านอันมันย่านว่าบ่เผ็ดเอา3
มาเลาะ
ใครกับมาใหม่ๆบ่เอาบ่ลูกร้อยเดียว
ถุง พ่อใหญ่ขอนแก่นว่างไหนก็เฮ้อไปเอาทุ่งมีแล้วว่าที่คน
ใจแล้ววะ
ใช่แล้วครับขอบคุณครับ
มีหอดบักพริก ตลาดนี้เป็นตลาดอาหารป่าบ่ยามมีหยังเพิ่นก็เอามาขายครับยามมีเห็ดก็ขายเห็ด
บ่มีแต่สัตว์ป่าครับมีแต่เห็ด
มีแต่เห็ดบ่
ครับมีแต่เห็ดบ่มีสัตว์ป่า
บ่มีสัตว์ป่า
มีแต่คนแค่
คนป่าบ่มีบ่คนป่า
แหมพอมาถึงเราบอกคนแค่
คักอีหลีครับพี่น้องครับเห็ดละโงกเด้อยามนี่ครับอาหารบ้านเฮาก็ได้ เพราะเดินว่าตลาดบ้านยางขี้นกครับต้นยางใหญ่ ต้นยางใหญ่บ้านยางขี้นก อำเภอเขื่องในครับอุบลราชธานีครับพิกัดเฮาก็ได้ อุ้ยปวดโพ ปวดโพเสียงรถ <laughs> มากับไอ้เก่งไปใส่แล้วบุล่ะ เพิ่นขายอยู่เบิดมือครับแต่ว่ามื้อเช้านี่ผมมาเพิ่นว่า ของขายเต็มตลาดเลย คือเห็นว่างๆนี่คือเบิด เริ่มเบิดไปนำ มากับไอ้เก่งไอ้เสือแดงๆ เป็นยังไง
เฮ็ดละโงกบ่แม่นเฮ็ดละงากเด้อคุณมาซื้อพี่น้องเอ้ย
มีฮอดละง่วงละงากบ่แม่
บ่ละงากต้องสั่งพิเศษค่ะ
<laughs> อยากได้เฮ็ดละงากดอกสั่งพิเศษ
มาสวยโพดเพิ่นว่า 7-8 โมงนี่ว่างเต็มเบิดนี่
ละงาก แม่นบ่
บ่ครับ ช่วงเช้า8-9 โมงเพิ่นว่า2 ชั้น3 ชั้นเต็มเบิด
แม่นบ่
เฮาล่ะเข้าใจว่าฝนตกมันบ่มีเห็ด
แม่ค้ามาละ 3 ขั้น 4 ขั้นแล้ว
ครับ
ป๊า
ผมล่ะเข้าใจว่าฝนตกเห็ดบ่มีแล้วแต่เพิ่นขายเบิด
ด แต่ว่ามันเขาเจ้า
อันแม่ค้าผู้นี่อยากเป็นบ้าอยู่ตกมันก็บ่อยู่
มันเพิ่นเข้าป่าเข้าดงบ่ได้
ฝนตกก็บ่มีปัญหาฝนตกแฮงไปดีแล้วว่ะ
บ่ ฝนตกบ่ใส่ปัญหาค่ะเขาบ่แม่นโคตรตกนะ
ครับ
โพดโพพี่น้องเลย
ไปว่าตรงนี้ยังเฮ็ด
อยู่นี่มันขายเฮ็ดแบบคอนโดนะครับ
เก็บไข่
ขายแบบคอนโดมีสองชั้นนะ
เดือน
ขายเป็นสองชั้นครับชั้นใต้กับชั้นเทิง
เข้ามาแล้ว
ข้างใต้ก็สิเป็นกระตากระตาแต่ว่ามื้อนี้มันเบิดแล้วเพิ่นว่า
เลี้ยงอยู่กับเขา
เบิดแล้วก็เลยประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยวว่างบ่พ่อพี่น้อง
เปิดอยู่เบิดมื้อ
เดี๋ยวมันมากเห็นบ่พ่อ
ตลาดบ้าน หยังนะบุล่ะบ้านยางขี้นกนั่นแหละบ้านยางขี้นกอำเภอ
ย่าง อำเภอเชียงใหม่
เขื่องในอำเภอเขื่องใน
จังหวัดอุบลแม่แล้วว่าไปนี่อีกประมาณ10 โล เป็นเคยได้ยินอยู่บ่บ้านแคน
มีอีก
ไก่ย่างบ้านแคนนะ
โอ
บ้านนี้มันสิ้เป็นตลาดสดบ้านแคนเป็นโดมใหญ่ๆเป็นตลาดสดกับพี่พวกเห็ดพวกอาหารปลาหลายเลยแล้วว่ะ
แม่นบ่
10 โลเองอยู่ฟัง
ไปเบิ่งบ่ล่ะจักหน่อย
นั่นแหละเขาจะแล้วก็เลยไปอยู่แล้ว10 โลก็เลยนี่ไปน้อยหนึ่ง
ไปกับไป
ว่าอะไรกัน
ก็บ่แม่นมองหาเนาะไปเมื่อกี้เกือบฮอดนะบ่
นะ
เอาไปเกือบฮอดแล้วเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวผมตักเลยนะพี่น้องเราอยู่กลางตั้ง
เฮาย่างไปเกือบฮอดแล้วเมื่อกี้นี่นะ ตรงไปเป็นบันแค้นเพิ่นว่าเอ้า
ของหนูมา
3 โล 100
หกเลยเหรอ
ปื๊ด เพิ่นขายเฮ็ดแบบคอนโดครับสองชั้น ว่างใต้ว่างเทิง
น้ำมันหลายเด้
ยามมันหลาย ถุงละ100ถุงละ200อุ้ย มีฮอดอัน
กำลังคัดอยู่ทางไหนก็มี
พูนนะ กำลังคัดก็มี มันเพิ่นคัดทุเรียนบ่
สองสั่น
บ่เฮ็ดอันเห็นบ่
สั่นเดียวว่างบ่พอต้องเฮ็ดเป็นสองสั่น
ข้างบนมันขายเบิดเด้เพิ่นก็มาวางต่อ
ขายหมดละจ้า
เพราะว่ามันเสียเสาบ่มาเนี่ยมันเที่ยงมันบ่ายเลยนะมันก็
แมงกินูนก็มีบ่
แม่นค่ะ ถุงละ100จ้า
กินูนถุงละ100 บาท
นี่เฮ็ดนี่แต่
มาติโท
ถุงมัน100ดิบเป็น90
ทางหลังกำลังขัดอยู่โอ้ยพูดเลย
เหลือเฮ็ดไข่ตะกร้าหนึงอยู่ละ
เห็นอยู่
โอ้ยคือหลายเถอะเดี๋ยวให้เบิ่งน้ำแม่แล้วกันคือหลายเถอะข้างหลังนี่
เอาไปมันอยาก
ขออนุญาตเด้อเบิ่งนำเนี่ยเด้อครับ ให้ซองเลยเด้อจักหน่อยเด้อ บ่มีเงินล้านหมดเด้อล่ะหมู่นี้
นี่ละมันมองว่าเขาเงินล้านนี่ละมองว่าจะ
โอ้ ซองกระเป๋าก่อนทำมีเงินล้าน
มีอยู่แล้วเงินล้านอยู่นี่นี่
คือมาฮอดแล้วก็สิมาคัดมาแยกอยู่นี่ล่ะแต่ละประเภทเพิ่นก็คัดแยกออกเทื่อนึงครับ ผู้ใดย่านเฮ็ดละงากก็บ่ได้กินดอกเพิ่นคัดออกอยู่ เอาหยอกกันสิเนาะ
บอกเพิ่นเอาพิเศษ
คันอยากได้เฮ็ดละงากก็สั่งพิเศษ ก็อาจสิเห็นผมเว้าเล่นอยู่ว่าเห็ดละงากละงากนี่คือมันกินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อมันเป็นเห็ด มันเป็นเห็ดผีเบี้ย
ตาย กินได้อยู่มันตายมันได้จะเบียร์เมียเบียร์ผัวเอา
โอ้ย
สั่งพิเศษ
สั่งว่าซะเนาะ
สั่งพิเศษ3 มื้อยังเอา
สั่งพิเศษว่าสิคัดพิเศษให้
อันเห็ดปวกหั่นจังได๋ก็หั่นแม่เอาเนาะอันนั้นยุ่มนึงหั่น 100บ่หั่นปวกหยังเขาเอิ้นปวกตาบ
ปวกฟาน
เอาปวกฟานติ เห็ดปวกฟาน ไข่ๆนี่ละโงกเบิดบ่หั่น ละโงกครับปื๊ดติโท ปวดโพ บ้านย่างขี้นกแม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่ครับบ้านย่างขี้นกบ่
ตำบลยางขี้นก
ตำบลย่างขี้นกบ้านอีหยังบัดนี้ คือเป็นตำบลเลย
เอาตำบลเลยค่ะเป็นตำบลเลย
อยากได้พิกัดชัดๆบัดหาพี่น้องอยากมาซื้อเห็ดนะ
ตลาดโนนย่างตำบลย่างขี้นกค่ะ
ตลาดโนนยางตำบลยางขี้นกอำเภอเขื่องในครับอุบลราชธานีครับ มาตามนี้ฮอดแน่นอนเลย เฮ็ดเต็มอัญะตั้งแต่เช้าๆตั้งแต่จังโมง2 โมงบ่ครับ
2 โมง
โมง2 โมง ป้าติโท ปวดหัวอีหลีพี่น้องครับ บ่ผิดหวังแน่นอนเลยผู้ใดมากินเห็ด มีเบิดสู่เห็ดแต่ละยามนี่เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้เห็ด ละโงกแดงก็มีเด้ ละโงกแดงครับ บ่ฮู้ว่าแม่เราขายถุงจักบาท
100 เดียว
ถุงละ100บ่นี่ ถุงละ100ข้างล่างก็100ข้างล่าง3ถุง100เธอ เฮ็ดหยังนี่แม่เฮ็ดหยังครับ
เฮ็ดกับแป้งเฮ็ดกอเฮ็ดไข่
เฮ็ดกอเอาบ่เธอ
เฮ็ดพวกเนี่ย
เอารวมมิตร
เฮ็ดรวมมิตร
3ถุง100
ถุงร้อย เฮ็ดรวมมิตรโหลดกับจริงบ่ต้องไล่ซื้อยากเนาะแม่เนาะ
อะไรซื้อมันหลาย
มันหลายอย่าง
เห็ดร่วมเห็ดแกงค่ะ
อ๋อยังอ่อนซ่อนเฮ็ดละโงกแล้วอยู่
เฮ็ดไข่ก็ดีแล้วเนาะ
อ๋อเต็มกระตาเฮ็ดตะไคร้ครับ มันขายเป็นโลเลยเนี่ย เฮ็ดตะไคร้น่าจะมันโลละ300บ่แม่เฮ็ดตะไคร้
ราคาส่ง28จ้า
280
เจ้าที่เห็นมาเนาะ ดอกน้อย
หน่อยๆก็เก็บมา มันเห็น มาแล้วผู้เหมามาแล้วผู้เหมา อ๋อ เฮ็ดหยังเนี่ย
เจ้านี่ล่ะก็เลยมา
ขอบคุณครับเฮ็ดหยังเฮ็ดกอ
จ้ะ
เฮ็ดหยังนี่
อันนี้เฮ็ดเพิงเพิ่นว่า
บ่จักเฮ็ดได้ผมหันก็เลยถามแม่เรา อีแม่เราเหมาไปแล้วครับ ขายสิเฮ็ดละโงก เบิ่งแต่ถ้าเจ้าเวลาตัวมาแล้ววะ <laughs> บ่ได้ตัว <laughs> แล้วมีหลายอยู่ครับนุ่มบ่ได้เฮ็ด โอ้ยปวดโพเลย ปิดให้แล้วหนึ่งแล้ว
แล้ว อือหือขึ้นมาแล้ว
อาหารธรรมชาติครับอาหารป่าบ้านเฮาครับ ตลาดนี้ส่วนมากจะเป็นเห็ด นานาชนิดครับฤดูกาลนี้ก็สิเป็นเห็ดนะครับเพราะว่าเพิ่นขายแต่เห็ดครับยามเห็ดนี่ตลาดเต็มอาญาเลยพี่น้องเมื่อเช้านี่หลายครับหลายแห้งแต่ว่าพวกผมมาสวยๆจังหน่อยหนึ่งเพิ่นก็เลย ส่วนเพิ่นว่าเพิ่นสิมีแม่ค้าที่มาเหมามาหยังไปซื้อแล้วก็เอาไปขายต่อจังซี่นะ ก็ยกเป็นถุงเป็นถุงไปครับราคาส่งราคาปลีกครับตลาดนี้ตลาด ตำบลยางขี้นกครับอำเภอเขื่องในครับอุบลราชธานีเนาะ เพราะว่าเพิ่นขายเป็นแบบส่งแล้วก็เป็นแบบว่า ปีกทั้งปีกทั้งส่งอะนะก็เลยขายเบิดไว เฮาก็ได้หยังเนี่ยบุล่ะ ซื้อมานำทาง เห็ดปวก หมักเมาแล้วก็เห็ดหยังบุนี่เห็ดตับเต่า ฮะ ข้าวโพดเอาข้าวโพดมากินหน่อยเถอะ
ได้แล้วบ่ลูก
ถ่ายแล้วเดี๋ยวถ่ายเก่งจังหน่อย มาก็ไปเก่งครับวันนี้ เมื่อวานนี้บ่าวสัญญาแล้วเขามาครับผมก็เลย มาซองเมืองน้ำมื้อนี้
อ๋อ